กินน้ำด้วยนะ
โอ้
แล้วก็มีบันไดที่เดินต้องระวังด้วย ต้องระวัง
ครับน้ำเต็มเลย
ด้วยอ่ะ
น้ำเยอะมากเลย
เป็นละ
น้ำเต็มสระเลยอุ้ยมีเป็ดด้วย
เรือเป็ด
วู้ดูข้างบนดินกเต็มเลย
ไอเด้นกบินเต็มเลยค่ะนู่น
เลยหน้าด้วย
นู่น
นกข้างบนเออ
อ๋อ
เออ
มันได้คนจะมันดี
นั่นไปอยู่นั่นไอ้ดูควายอยู่ในคอกลูกควายอยู่ในคอกไหมดูดิควายตัวใหญ่อยู่ในคอกไอ้ดูควายอยู่ในคอกแล้ว มีลูกแก่ด้วย
ว้าว
กินอาหารควาย อุ้ยแง่น้อยแง่น้อยแง่น้อย
เยอะเลย ควายเยอะเลยมา
ดูแง่พี่ดิน
ดูไหมดูไหม
หน้าหน่อยแง่ลงลงแล้วลงแล้ว
จากที่คือเป็นอย่างนี้ละเอา บอก
ป๊อกเลยหัวป๊อกเลย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะเลยเหรอ ดูสิ ดูแง่น้อยสิ
มาลูก
ดูแง่ดูแง่แง่ก็มองดินว่าตัวอะไรวะ
อ้าว มองเองก่อน
มองดินตัวอะไร
สบตากับควายมองเอง
ไอดินดูควายงงอ่ะตัวอะไรมา
นู่น
มันกูไปกินหญ้าไปแล้ววะ
เขากินหญ้ากันเหรอ
หมดเกลี้ยง
เดินเข้ามาดูใกล้ๆที่เขากินหญ้าจริงไหม
เอาวิ่งหนี
ตกใจเขานอนตรงไหนเมื่อกี้ อ๋อมันสูงเหรอ น้องดินระวังนะเขากลัวนะ
มีหญ้าแล้วหมดเยอะ
ใช่ไม่มีหญ้าแล้ว
ใช่อยู่นี่นะ
เออจักรยานและมอเตอร์ไซค์อยู่นี่แหละ
ใช่มัน
ดูที่น่าดูที่น่าน้องควายน่าเอามาดูอันนี้ตัวเล็กอันนั้นตัวใหญ่
เอามองเอง
แต่เขาตกใจ
ก็มองเอง
เขาสงสัยตัวอะไร
ก็มองอีก
ไอ้ดินเดี๋ยวเขาตกใจลูก
ไม่ไหว
โหน้ำเต็มไปหมดเลย
ทำไมที่นั่งด้วย
ดีจัง
มีที่นั่งด้วย ที่นั่งเลย
จับมันหักแล้วนะ
ที่นั่งเหรอลูกอ๋อ
อืม
จ้าต้นไม้ก่อน จ้าต้นไม้ก่อน อุ้ยสวยเอ้ย น่ารักจังเลย
น่ารักที่สุดเลย
ต้นไม้อะก็เป็นแล้วมันคือพ่อ
อะไรนะ
พ่อต้นไม้เหรอ
มันคือพ่อต้นไม้ตัวใหญ่มากแต่พ่อต้นไม้มันงงเลยนะมันชี้ตาแก้ม
เออพ่อต้นไม้โอ้แล้วอันนี้พ่อต้นไม้หรือลูกต้นไม้เนี่ย
แต่มันคือลูกต้นไม้ตัวเล็กแต่พ่อตัวใหญ่แต่มีมือแบบนี้ด้วยนะ
เออแล้วอันนี้พ่อ อันนี้พ่อ อันนี้พ่อต้นไม้หรือลูกต้นไม้เนี่ย
มันไม่ใช่แต่ต้องใช้มีดต้องมาตะหล่นความตรงนี้เลยเนี่ยมันมีไฟฉายอยู่เนี่ย
โอ้
โอ้ยอยู่ดู
ดูอะไรมดนกเหรอ
ตัวหมุนมาเลยเนี่ย
มดเยอะเลยเหรอนกบินจะกลับบ้านหรือเปล่า
แต่ก็ลงมาเลย
นกต้องหนาวแน่ๆเลยอ่ะดูทำหน้าถลกกางเกงทำไมลูกเซ็กซี่เหรอ
สิ่งงงเก็บ
เซ็กซี่ของเจี๊ยบ
อ้าวอีกแล้วอ่ะ
น้องพายอยากมองน้องดิน
แต่มองน้องดิน
ใช่น้องพายอยากมองน้องดินเอ๊ะตัวอะไรเนาะเล็กๆเนี่ยใช่ไหม น้องดินทำไมตัวดำจังช่วงนี้ดำปิ๊ดปี
อ้าววันนี้มันจะหล่นไหมเนี่ย
หล่นไหมคะ
จะหล่นไหม
ไม่ใช่สไลเดอร์ลูกน้องแพ้อยู่ทางไหนน้องไอดินจำได้ไหม ฮะจำได้ไหมตรงโน้นน้องไอดินจำได้ด้วยโอ้น้องไอดินเก่งจังเลย น้ำเต็มเลยน้องไอดินอย่ามาเล่นน้ำคนเดียวนะคะน้ำมันลึกมากค่ะติ๊ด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 โอ้น้อง
น้องหมา
อะไรน้องหมากับน้องควาย
หมาวิ่งมันจะจับ
โอ้อันนี้ฝึกเหรอมั้งเนี่ยอันนี้น่าจะทรงดีฝึก
กินด้วยเนี่ย
อืม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ลูกเหรอลูกตัวน้อยเดี๋ยวเราขึ้นของแพะเขาเก็บแล้วลูก ไหนวะได้ยินเสียงแล้ว เราเข้าไปก็ได้นะอันนี้ก็ตายเลย เอาได้ไหมเนาะ
โอ้แพะกินอาหาร หนูขึ้นไปได้ไหม
นะครับ
โอเคไป ขึ้นมาพี่ทิพย์ขึ้นมาแล้วดูดีๆนะ ดูพี่ดิ นี่
ดูดิ ไม่อยู่นี่ มาเลยแม่
มาเลยแม่
อุ้ย ป้าจะมองมาก เสียงแพ้ร้อง
มีทูน่าก็ได้
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะแต่เป็นลูกแพะ
อืม ให้แพะกินน้ำนู่น
นี่
มันแพ้ตัวไหนอ่ะ
ฝั่งไหน
อุ้ยลูกแพะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
แพะแพะ แพะ
แพะ น้องชื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีเหรอ ดินตั้งชื่อให้น้องหน่อยสิน้องชื่ออะไรครับ ตั้งชื่อให้น้องหน่อย น้องเพิ่งคลอดใช่ไหม
ใช่
กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่3นะ
โอ้วันที่3โตแล้ว
กินน้ำด้วยนะ
โอ้
แล้วก็มีบันไดที่เดินต้องระวังด้วย ต้องระวัง
ครับ เดี๋ยวดินนึกต้องระวังด้วย ค่อยๆนะ
เดี๋ยวมันจะหล่นแล้วเดี๋ยวมันจะหล่น
ไปแล้วนะ
ดีมาก นี่มีไก่ไหมดิน
มีไก่ด้วยทำไมไก่พันธุ์
ใครเลี้ยงไก่อ๋อหัวหน้าไป ไม่กัดค่ะไม่กัดน้องกลัวน้องกลัว เป็นพอ <laughs> มาตรวจงาน นี่ น้องไก่ น้องไก่ทำอะไรคะ กินอาหารหรือเปล่าไอดินมาเที่ยวหาครับ ดินมาดูน้องนี่ โอ้
หวงไข่
เดินกว่าจะแข็งแรงครับร้องทั้งวัน รกกว่านี้ครับ เลี้ยงห่านก็ดีหญ้าไม่ค่อยรก
ดูตัวใหญ่ตัวผู้ใช่ไหมตรงนั้น
อันนี้ตัวผู้ครับ
นี่ไงเข้าไปเห็นไหม ตัวใหญ่มาก นอนอยู่นอนอืดอยู่เนี่ย นี่ไงนี่เห็นปะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมบอกแม่
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่กว่าไอดินไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กลัวเหรอ
นอนสบายไหมคะ ฮัลโหล ไอดินมาเยี่ยมครับ
อย่าไปจับเขานะ
ไม่จับนะ
นะลูก วิ่งหนีเหรอคะ
ไม่กล้าตัวใหญ่หมูตัวใหญ่เป็นไงหมูตัวใหญ่ มีหมูตัวเล็กไหม ตัวใหญ่จังเลย ทำไมหนูตัวใหญ่จังเลยหนูชื่อเพชรใช่ไหม หนูเพชรใช่ไหม เอา
ไอ้โอ้ตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ทำไมหนูตัวใหญ่จัง บ๊ายบาย เราต้องเก็บรถไปนะ
ดูดินี่ใครมานี่ใครมาบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
นายอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
โอ้นายอยู่นี่ได้ยังไง